สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังตกนรกอยู่นะสำหรับคนดูย้อนหลังก็สวัสดีด้วย เอ้ยนี่มันขี่ได้ปะทุกคน ทุกคนมันขี่ได้ไหมอ่ะ เห็นในการ์ตูนมันขี่ได้อ่ะ <laughs> ผมไม่ได้ทำนะมันเดินลงไปเองนะ เฮ้ย เวรและ จุ๊บ ธนูยังไม่มีเลย เอา ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ตุย โอ้ หน้าประจนภัยมาก แต่กดค้างได้อยู่นะ เอา <laughs> ไอ้หน้าจอเมื่อกี้ขึ้น เย้ ตามอารมณ์เพลงนั้นเลย เอาเพื่อนอยู่ไหน เรียบร้อย เรียบร้อยตายคู่ ตายคู่ ทำ pickaxe diamond เลยแล้วกัน ไอ้นั่น กูเกือบตาย เซอร์แฟน เฮ้ยเฮ้ย ศัตรู เฮ้ยตุย งอน อ๋อเจอแล้ว เวละ บล็อกหมดอ่ะ เฮ้ยทุกคนจะตุย หลบก่อน บล็อกก็ไม่มีโอ๊ย เอา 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 เอาคลิกขวาไม่ได้ เอาคลิกไม่ได้เลยอ่ะ เอาได้อยู่ แต่บล็อกนี้มันวางไม่ได้ เอาวางได้นี่ เฮ้ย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 ไม่ตลก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่ามายุ่งอย่ามาอยู่กุ้งอย่ามาอยู่กุ้ง อย่ามาอยู่กุ้งไปไป เกมทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็กี่ชั่วโมงละชั่วโมงพอดีโอเค สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับผมไม่ดีสำหรับ live stream นี้ เดี๋ยวถ้าเกิดเรามีคนดูผมอาจจะเล่นยาวกว่านี้สักประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลยก็ได้นะแต่คนดูตอนนี้ยังไม่มีก็เลยไม่มีเหตุจำเป็นจะต้อง stream ยาวเท่าไหร่มากก็เดี๋ยวผมก็เอาไฮไลท์ไปลงในช่องด้วยฮะ กดติดตามด้วย